หมด
บักกี้แล้วเหรอ
จักรยานนี่เอง ว่าแล้ว แฟนไม่ได้เล่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นกระสุนอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เออหลายที่
เรียบร้อยกูว่าแล้วภาพเก่าๆมันมา กูเอะใจตั้งแต่ไอ้กูเห็นไอ้ตัวอยู่บนตีนสะพานละ เออมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเป็นคน
ไม่ได้เล่นไอ้
พวกมึงใคร
เฮ้ย อย่ามึงจะตายอย่ามึงจะตายอย่า มึงจะตาย อย่า เราไม่ได้เล่น
เออ ปั๊มยาก่อนเลยเหนือถ้า
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยมันจะจบอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย มันเดชาวูเลยเหี้ย
ภาพจำเดิมๆวะ